นี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป พักที่บ้านเรา นี่เลือกบ้าน เดี๋ยวเราจะแตะสร้างเอง ไม่ต้องไปเสียเงิน อะไร นี่ ตรงนี้ งั้นเราจะไม่เอาดีกว่า เราจะขอไปพักบ้านคนหนึ่ง นี่ รถ เชื่อเลือกหน่อยเพื่อนรถเต็มเลย นี่ ฟอร์ดแรปเตอร์ นี่เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็จะมีให้เราให้ขับ ปีนปีน ไม่มีที่อยู่เลย ต้องหาบ้านก่อน โอ้ยเพื่อนๆไม่มีบ้าน ทำไงดี โอ้ย ออกจากรถไม่ได้ เว้ยเพื่อนๆขับรถอะไรจะไม่รู้ อ้าวออกได้ไม่ได้ เพื่อนๆ ทำไงดี ทำไงดีอ่ะเพื่อนเพื่อน อ๋อได้แล้วเราขออยู่บ้านนี้ คืนนะ นี่ ขออยู่ได้คืน เพื่อน เราจะน่าจะไปซื้อบ้านตัวเอง ขออยู่บ้านนี้ เราต้องซื้อบ้าน เราจะซื้อบ้านมาแล้วนะ แต่ประตูล็อก ทำไง บ้านคนอื่น เอา นี่ดีกว่า โอ้อยู่ข้างๆบ้าน โอ้ย น่าเล่นจัง นี่ เอา บ้านหายไป บ้านหายแล้วครับเพื่อนๆ ใครไม่รู้ตามหาย เราเลยต้องขับรถ ไปที่ ขับรถนี่ แต่เราต้อง ให้สุด นั่นน่ะเพลิง ไป ลงเขา อ๋อ วิว วันนี้เราจะขอไม่นอนนะ นี่เราจะขอขับรถไป เล่นสนามเด็กเล่น จอดตรงนี้ก่อนเราจะไปเลย ไม่อะ เพื่อนๆ ออกไปได้ ขึ้นใหม่ ออกใหม่ นี่เวลาจะออก แบบนี้ ไม่ใช่ไปออกตามใจ เสียดายจัง เราซื้อไม่ได้ เฮ้ย นี่พออยู่จะด้าน นี้ นี่หน่อยนะ เอ้าปิดไม่ได้เพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้จะขอ นี่ ฉีดไป รถดับเพลิงจะต้อง ฉีดน้ำ วันนี้เราจะพอให้นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาใหม่นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย